ไส้อั่วจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ได้จ้า ลูกค้าลองดูก่อนได้ค่ะ 50 บาทเจ้า ขีดละ50เอากี่ขีด
แคบหมู แคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
ขอจิ้มแค่หมู
ไส้อั่ว
ได้ค่ะ บ้านเราล้ำ
ชิมได้ครับ ตุ๋ยจากจังหวัดเชียงใหม่
แค่หมูกระโจนี่ขายถุงเท่าไหร่ละ
แคบหมูถุงละ50ก็50 บาทไส้อั่ว
หมูลำ
กาละแม ครับกาละแม กาละแมโบราณครับของครูน้อยกาละแมกะทิสด ครับ
เป็นกะละแมโบราณนครพนมค่ะ
ครับ
มีทั้งสูตรดั้งเดิมแล้วก็เป็นรสมันแก้วมีสองแบบค่ะ
อ๋อครับ กะละแม
พี่ชิมดูก่อนได้
อ๋อเป็นไหม
ค่ะ
อ๋อกำลังชิมกำลังชิม
อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิม
ครับสูต
แล้วตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่เป็นตัวมันแก้วเอามันเผาลุ่มน้ำโขงอะค่ะมันเผาธาตุพนม
รโบราณ อืม มีสูตรใหม่สูตรมันแก้วด้วย
สูตรมันแก้ว
อืม
ที่แรกเลยนะคะ
สวยสวย
พนมค่ะ
ก็น่ากินนะมาชิมเลยชิมเลย
นี่จะเป็น ดั้งเดิมค่ะ
ชิมเลย อืม
ได้นะคะ
หอมนุ่ม
อันนี้เป็นมันแก้วค่ะลองชิมดู
เป็นสูตรใหม่มันมีสองสูตรก็สูตรโบราณกับสูตรไอ สูตรใหม่ใส่มันแก้วครับ ครับร้านนี้ก็มันแก้วบ๊วย เออ
นี่ลูก
ครับกะละแมสูตรใหม่ครับ
นี้เลย มันเผา
อ๋อมันเผา
บ้าน ธาตุพนมเรียกมันเผา
ครับ
ค่ะมันเผาบ้านเฮา
ภาษาอีสานว่ามันเผาภาษากลางเรียกว่ามันแก้วเนาะ
จ้ะ ค่ะมันแก้ว
ครับ
ค่ะ มันก็จะได้ texture ของเนื้ออีกแบบหนึ่งค่ะค่ะก็เป็นการสร้างมูลค่าให้กับ
นี่ครับ อ๋อ ไอ
เกษตรกรที่ปลูกมันแก้วด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่าอย่าลืมครับ
เพราะ
งานเทสแฟร์นครพนมครับ
เราใช้ สินค้าในชุมชนนะคะพี่ค่ะ
ใครอร่อยนะครับ อร่อย กะละแมครูน้อยครับ ขอโทษครับ ไหนครับ อันนี้
ไม้แกงขี้เหล็กก็
เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดกับมีหนังเค็ม
หนังเค็มแกงขี้เหล็กก็มีนะคะแกงหน่อไม้ก็มีจ้าหนังเค็มต้มหนังเค็มเผาก็มีค่ะ
โอ้เป็นแกงขี้เหล็กพร้อมเนาะ อันนี้สุกอันนี้สุกแล้วบอกครับ
อันนี้คือเผาเรียบร้อยค่ะเผาแล้วอบแห้งจะเก็บไว้ได้นานหลายเดือนนะคะ
เออหนังเค็มเผาแล้ว สุกพร้อมกินเนาะ
อันนี้คือต้มแล้วค่ะทานได้เลยค่ะ
มีแกงหน่อไม้ด้วยนะ <laughs>
มีพริก
อ๋อ
มีแกงขี้เหล็กมีแกงหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ครับ อืมครับครับเดี๋ยว
แกงนี้ใส่หนัง
หนังสุกแล้วก็มี
อันนี้แนะนำที่นั่นทำกับข้าวได้เลยค่ะ
หนังควาย หนังควายจีของคนอีสาน นะครับ ผลิตภัณฑ์
สามารถสั่งได้ในเพจนครประนอมนะคะ
จากพื้นบ้าน
เราโปรโมท
อ๋
ก็จะแพงนะแต่ว่าเขายกมาเองเจ้าของ
ครับ
อันนี้คือสุกแล้วถ้าเราจะกินก็
ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยไม่เค็มด้วยนะคะ
ครับครับ โอเคครับ
เฮียตีอาหารแปรรูปนะคะจากสมุทรสาครกับอาหารทะเลแปรรูปบูธที่
ร้านต่อไปครับนับลำไยสดครับ
77 กับ 78 นะคะฝากด้วยค่ะ
นี่จะเป็นลำไยครับ
ให้เรามาข้างๆกันนะคะกับน้ำปั่นแอนนมปั่นค่ะนะจากจังหวัดเลยสวัสดีค่ะ
งานเทรดแฟร์ ประจำปีนี้ของนครพนมครับ
ร้านนี้แค่พูดชื่อนะคะบอกเลยว่าต้องปั่นอะไรสักอย่างเพราะว่าน้ำปั่นแต่ทีนี้โอ้โหน้ำปั่นของเขาเยอะมากๆเลยนะคะมีตั้งแต่น้ำปั่นปีโป้นมหมีปีโป้นะคะหรือว่านมเปรี้ยวปีโป้นะคะ
นะครับมีขนมขนมครับ ส่วนมากแถวนี้จะเป็นของนครพนมเนาะ อันนี้เป็นข้าวเพชรไพศาล
โยเกิร์ตปีโป้นะคะนมหมีนมปีโป้นะคะแล้วก็มีเอ็มร้อยปั่นปีโป้ไมโลปั่นโอริโอนะคะโอคาโดปั่นแอปเปิ้ลปั่นมะนาวปั่นนะคะผลิตภัณฑ์ปั่นเยอะมากๆน้ำส้มปั่นก็มีนะคะแล้วก็น้ำสับปะรดน้ำลำไยน้ำมะพร้าวน้ำสตรอเบอรี่และพวกนี้อยากจะปั่นก็ได้นะอย่างเช่นน้ำมะพร้าวนะคะเอาไปปั่นได้ไหมได้พี่เขาบอกว่าจัดให้หมดเลยอยากจะปั่นอะไรปั่นได้หมดเลยนะคะโอเคนะคะใครสนอกสนใจที่สำคัญน้ำปั่นแก้วใหญ่ๆราคาย่อมเยานะคะเด็กๆชอบแน่นอนนะคะแก้วเล็กก็มีแก้วใหญ่ก็มีสามารถอุดหนุนได้วันนี้ยกมาจากจังหวัดเลยนะคะปั่น
ข้าวหางอก เป็นข้าวหางอกครับ ไลเวอรี่นครพนม 60 70แล้วแต่น้ำหนักนะครับ นะครับ ครับ ทางนี้ก็ แคบหมูกับลำแต้ ลำแต้จากเชียงรายครับ แคบหมู ครับจากเชียงรายนี่แคบหมูเกี่ยว น้ำพริกหนุ่ม ครับ
แต่เจ้าแค่ละ 3 บาทนี่หนุ่มกับ
จังหวัดเลยนะคะ
นะครับ
แมงดาเจ้า
น้ำพริกหนุ่มจากใจ
ขยับมาข้างๆกันบูธที่ 60 นะคะกับสวนมะพร้าว
เชียงรายนะครับ
แล้วให้เจ้าได้แล้วก็ตะกี้ชิมด้วย
กะทิแทนคุณจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะนะคะที่นี่ชื่อของเรานะอย่างที่บอกว่ามาจากพระนครศรีอยุธยาขนสินค้ามาเยอะมากๆเลย
ลองครับมีให้ชิมให้เทสก่อนซื้อครับแซ่บบ่แซ่บ ลองได้ครับ เห็นให้มันติดมันแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะคะ
นี่แมงดา
หมูกระจกติดมัน
ขนมผิงอ่ะโอเคหนูนึกออกแล้วตอนเช้าๆเราจะทานกับกาแฟ
แคบติดมัน นะครับ ร้าน
อะไรเงี้ยหาทานยากนะทุกวันนี้นะคะที่ร้านก็จะมีขนมผิงขนมนมม้วนอบกรอบนะคะมีกล้วยฉาบมีข้าวแตนนะคะมีปลาหวานนะคะแล้วก็มี
ลำแต่ครับลำแต่ ครับ สวัสดีครับ
อันนี้มันเหรอคะอ๋อหนูเห็นเป็นเกล็ดกล้วยมีมันขาวมีเผือกนะคะแล้วก็มีกล้วย original นะคะมีกล้วยเคลือบน้ำตาลนะคะใครที่ชอบกล้วยกรอบอบแห้งต้องมาที่ร้านนี้ค่ะนะคะโดยเฉพาะขนมผิงนี่หาทานยากนะต้องรีบมาอุดหนุนกันนะคะส่วนบูธข้างๆกันบูธที่
ข้าวแกงเมืองคอน ร้านนี้ข้าวแกงของเมืองคอนจะมีขาหมู
74 ค่ะนะคะ
ครับ ขาหมูเมืองคอนครับโอ้น่ากินขาบางใหญ่บางใหญ่ครับ
จากไข่เค็มชายา
นะครับ มี
จากไข่เค็ม้ชายาสุราษฎร์ธานีนะคะอันนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเมืองชายานะคะเมืองมวยชายานั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะ
พะโล มี ทุเรียนนะ อันนี้ก็จะเป็น แกงใต้เนาะ ข้าวแกงปักใต้ครับ
ใครที่สนอกสนใจไข่เค็มหรือจะเป็นไข่แดงเค็มก็ได้นะคะอยากจะรู้ว่าไข่เค็มที่นี่อร่อยจริงหรือเปล่าต้องมาลองเพราะว่าที่สุดของที่สุดต้องอยู่ที่ไข่เค็มชายาใช่ไหมคะ
ก็มีหลากหลายอย่างเลยครับตรงนี้ น่ากินมากเลยครับ นะครับ
เป็น the best นี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีตั้งแต่กล่อง กล่องเล็ก6ฟองกล่องใหญ่ 12 ฟอง
มาได้หอม หอมน้ำไอ้น้ำพริกปลาทู
อ๋อกล่องเล็ก4ฟอง
<laughs> กินน้ำลายไหลเลยครับได้กินครับตอนนี้
4 ฟอง 6 ฟอง
กิน
แล้วก็กล่องใหญ่
อันนี้ของแท้ของแท้เลยครับนี่
11 ฟองไม่มี12ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค
ข้าวแกงปักใต้แท้ๆครับตอนนี้หากินยากครับบ้านเรา
อ๋อ คือใช้ไข่เบอร์0กับเบอร์1 มาเลยลงกล่องไม่ได้
พริกแกงทำเองด้วย
ครับ
เพราะเราเลือกไข่แบบเบอร์ใหญ่คัดพิเศษให้ โอเคใครนึกถึงไข่เค็มไชยานะคะวันนี้ไม่ต้องบินนั่งเครื่องไปถึงเมืองไชยาสุราษฎร์ธานีวันนี้ยกไข่เค็มไชยามาไว้ที่นี่แล้วไปกินกับข้าวต้มข้าวสวยนะคะร้อนๆนะคะหรือเอาไปใส่ส้มตำตำไข่เค็มต่างๆก็อร่อยนะคะไข่เค็มไชยาวันนี้มีหลากหลายราคามาสอบถามกันได้นะคะกับสินค้าโอท็อป5ดาวไข่เค็มไชยาหมายถึงไข่เค็มที่ผลิตจาก
ร้านนี้ครับ นครพนมครัวเพชรสมุทรจากสมุทรสาครครับ ร้านนี้ขาย ยำบ่ครับ ยำเนาะ โอ้ยำ ร้านนี้ไปขายยำกันยำทุกอย่างครับมีกุ้ง
ไข่เป็ดที่ได้จากเป็ดที่เลี้ยงในพื้นที่อำเภอไชยานะคะแล้วก็เป็นการผลิตไข่เค็มด้วยกรรมวิธีนะคะที่
โอ้หลายอยู่ครับ
มีความพิเศษนะคะตามภูมิปัญญาของคนไชยานั่นเองค่ะยังไงก็ฝากบูธที่ 74 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แนวกินหลายอยู่ครับ อย่างน้อยนั่นดิ ไข่เค็ม
เรามาบูธที่73ค่ะกับขนม
ไข่เค็มครับนี่เป็นร้านนี้เป็นไอ้ร้านขนมจีนครับ
แม่สุจิตราจากจังหวัดยโสธรไม่ใกล้ไม่ไกลมาก
ขนมจีนปักใต้น้ำยาน้ำแกง
เปี๊ยะมาจำหน่ายและร้านนี้ยังได้รับรางวัลการันตีว่าจะเป็นใบประกาศนีย์ต่างๆเลยว่าร้านขนมเปี๊ยะนี้ได้รับรางวัลการันตีระดับ4ดาว
น้ำเขียว น้ำเขียวหวานครับ อันนี้ก็ไข่เค็มไชยาแท้
ต่อร้อยได้เลยครับไข่เค็มไชยาสุราษฎร์ธานี สะอาดถูกสุขอนามัย
ครับ นี่ของแท้เลยเนาะมาจากไชยาแท้เลย
4ดาวนี่สุดยอดมากๆนะกับขนมเปี๊ยะแม่สุจิตรามีหลากหลายรสชาติหลากหลายหน้า
ครับ ครับงานเทสแฟร์วันนี้วันแรกครับยังมีหลายวันครับมากินกับไข่เค็ม
กับไข่เค็มรวมกันในหนึ่งก้อนหรือรวมกันในหนึ่งกล่อง
ไข่เค็มจากไชยาแท้ๆครับ
หนึ่งก้อนเลย
ไข่เค็มครับ มีทั้งไข่แดงครับ
สโลแกนไส้เยอะแป้งน้อยแป้งเยอะไม่ใช่ไส้เยอะแป้งน้อยหวานน้อยอร่อยมาก สามารถซื้อเป็นของฝากได้
เดี๋ยวพิธีกรกำลังสัมภาษณ์อยู่ครับ
สวยมากนะคะเดี๋ยวมา
อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดครับ ครับ
โอเค นะคะเพราะว่าพี่เขา
โอ้ตอนนี้
แค่ 103
จีบไหมจ้ะ
ก้อนนะคะใครที่อยากจะไปเวฟก็เวฟได้นะคะ
ร้านนี้เพิ่นขายอย่างน้อจีบไหมจ้ะมี
ขนมเปี๊ยะนะคะก็แวะเข้ามาได้
ผลไม้
หรือว่าจะเป็นอันนี้เป็นหมี่
ยำแหนมยำ
ยำ
กรอบใช่ไหมคะแล้วก็มี
มะม่วงยำกระท้อนจ้าลูกค้า
ยำแหนมยำมะม่วงยำกระท้อนโอ้ยำมะตอง
แต่น้ำ แต่น้ำแตงโมแวะ ซื้อผสมกันได้นะคะวันนี้ยกเข้ามาให้ชาวนครพนมได้อุดหนุนแล้วนะคะจากจังหวัดยโสธร
มันกำลัง ยำกระท้อนครับ
ยำกระท้อนทรงเครื่องพี่
กับขนมเปี๊ยะแม่สุจิตรา
ผสมเครื่องโอ้โห
พี่ดูได้เลย
นะคะบูธที่ 73 นะคะขอบคุณค่ะ
มีปลาแห้งมี
ขยับมานะคะกับร้านขนมจีนนี
เห็นก็น้ำลาย่ไหลแล้วครับ
นะคะ
อร่อยแน่นอนครับ
บอกเลยว่าขนมจีนมาจากปากใต้
<laughs> เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับเห็นขนาดยังไม่ได้ยำเลยนะครับ
นะคะ ขนมาตั้งแต่ขนมจีนน้ำยาปูนะคะขนมจีนแกงไตปลา น้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็น้ำแกงเขียวหวานนะคะขนมจีนอยากจะราดน้ำไหนได้หมดที่สำคัญมีไข่แดงไชยาให้ด้วยใช่ไหมคะ เป็นไข่เค็มนะคะใครสนอกสนใจนะคะ บอกได้เลยว่าผักฟรีตักได้ไม่อั้นนะคะบุฟเฟ่ผักไปเลย
โหน่ากินมากครับ
ชอบน้ำแบบไหนนะคะเลือกราดได้เลยอยากจะผสมก็ได้วันนี้เรามากินขนมจีนแบบปักใต้นะคะน้ำจิ้มแบบอร่อยนะคะ
เปรี้ยวปากแล้วก็เห็นแล้ว
น้ำราดแบบแซ่บๆนะคะและที่สำคัญค่ะ
แซ่บแล้วครับวันนี้
น้ำยาหอมอร่อยทำกันสดๆไปเลยนะคะ
ช่ำเลยครับ
สนอกสนใจกับขนมจีนปักใต้แวะมาได้ที่บูธ 72 ค่ะก็บุฟเฟ่ต์ไม่อั้นตักได้เต็มที่เลยนะคะ
มีมะม่วงครับยำ มี กระท้อน มีแหนม มีแหนมคุกด้วย
ต่อมาค่ะเรามากับบูธของ
ร้าน จีบไหมจ๊ะ ขายชุดเท่าไหร่ครับ
ยำกระท้อน70 บาทยำมะม่วง60
กระท้อน
บาทยำแหนมข้าวทอด60 บาทครับ
บูธที่ 71 ค่ะนะคะบูธที่
อ๋อครับครับ
71 ของเรา
โอ้ยสวยเลย อ้าวของใครชิมเลย
อันนี้เป็นซีเรียลเพาะนะคะซีเรียลจากข้าวนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะสำเร็จประเทศด้วยนะคะซีเรียล
น่ากินน่ากิน น่ากินเหมือนกัน เนื้อทอดครับไก่ทอดครับ
ข้าวนะคะและที่สำคัญออร์แกนิก 100% นะคะผู้ป่วยกินได้ผู้ใหญ่กินดีเด็กกินได้มีประโยชน์นะคะใครสนอกสนใจนะคะซีเรียลนะคะใส่นมจืดนะคะแล้วก็ตักทานอร่อยหอมอร่อยมากเลยและต่อมาค่ะก็คือขนมอบกรอบ
ร้านนี้ขนมปั่นครับ น้ำปั่น อันนี้ของแห้งครับปลาแห้งก็เป็นอาหารทะเลที่ตากแห้งครับ
อยู่ตาคุณแม่
ก็น่าจะเคยเห็นกันกับจาก สมุทรสาครครับ
ยังไงก็แวะมาได้
ไฟอาจจะกระพริบนะครับ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับปลาหมึกแห้งปลาหมึกหวาน นี่ครับ โอ้หลายเลยครับแนวกิน3 ถุง 100ครับ ตับข้าวเม่าให้เบิ่งแล้วครับ ตับอัตโนมัตินะครับ ข้าวเม่าครับ
แน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะรสชาติหอมอร่อยนะคะชอบตรงที่อบกันใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ มานครพนมจะต้องทานกะละแมห่อใบตองค่ะนะคะเป็นของเอกลักษณ์ของอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนั่นเองนอกเหนือจากกะละแมห่อใบตองนะคะที่มีรสชาติเหนียวหนึบหวานอร่อยนะคะก็ยังมีข้าวแตะต่างๆหน้าต่างๆ
สวัสดีครับวันนี้ลูกศิษย์แสนมาเลาะงานในนครพนมเทศแฟร์ครับ มือแรกครับเทศกาล
ข้าวแต่หน้าถั่วงา
สินค้าและอาหารราคาถูก
ต่างๆนะคะ
ของจังหวัดนครพนมครับวันนี้
ที่ ใส่รสต่างๆทานแล้วขบเคี้ยวอร่อยนะคะเป็นรสธรรมชาติรส original ข้าวแต่หน้าหมูยอนะคะสนใจก็แวะ
ร้านนี้มันก็ขายปลาส้ม ครับร้านปลาส้มจากศรีสงครามนะครับ
จ้าปลาส้ม
ศรีสงครามครับ ของแท้ของ เจ้าประจำของนครพนมครับ เป็นปลาส้มครับ
ปลาตะเพียนตัว
ตัวใหญ่ๆ
อันนี้ส้มปลาตอง นี่เดี๋ยวจะยกให้ดู
ไหนครับอ๋อนี่ครับ ก็ปลาส้มตัวนี้อันนี้ปลาอย่างครับ
จ้า ต้มปลาตะเพียนจ้า
ปลาตะเพียนครับ จากอำเภอศรีสงครามครับ
จ้า
ครับ ตัวใหญ่มากครับปลาส้มครับ มาอุดหนุนได้นะครับ พี่น้องมื้อนี้มื้อแรกครับ ครับ
แรกปลาส้มสีสงครามนะจ๊ะแม่ดูก่อนนะ
ครับ จากศรีสงครามครับ มาทางนี้ก็เป็นข้าวแตนครับ
พี่ชิมก่อน
ครับ เดี๋ยวชิมก่อนครับ
แรกต้องชิม
อืม อร่อยครับอร่อยเลย ขายถุงเท่าไหร่ครับ
35 บาท3 ถุง 100ครับ
3 ถุง 100ครับถุงละ35
จากน้ำแตงโมจากจังหวัดบึงกาฬ
ครับ โอเคครับแตก ครับ เบกค้าขายขนมครับ เบเกอรี่ครับ ครับ อ๋อเห็นชื่อน้องปุ๋ยเหรอ อ๋อครับวันนี้นี่ก็ร้านอยู่ที่นครพนมครับ ครับครับ ครับ หลังจากนี้ก็เป็นกล้วย ข้าวแตนทรงพระเจริญ นะ โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละ60 บาทสองชุด100ครับ มะม่วงงามๆครับมะม่วงสวยๆครับข้าวเหนียวมะม่วง เจรัตหัวอิฐครับ นี่ โอ้นี่มาจากสุพรรณบุรีเหรอครับ โอ้มาไกลครับอันนี้มาไกล ปลาสลิด ครับ ปลาสลิดก็งามๆครับปลาสลิด มีไข่และไม่มีไข่มีทอดแล้วครับ แล้วก็มีข้าวเกรียบครับ นี่ข้าวเกรียบ ข้าวแตน ตะลิงครับครับ นี่ปากหม้อมหาสงคราม นี่มาจากมหาสารคาม อ้าวกับปากหม้อเหรอครับ ไส้มันเป็นอะไรครับ
เป็นหมูสับถั่วแล้วก็ไชโป๊ค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มันจะต่างจากไอ้ปากหม้อบ้านเราหน่อยนะครับอันนี้
มันจะเป็นแบบสูตรราดน้ำก็ลองชิมดูก่อนได้นะคะ
ครับครับแป๊บนึง ครับ จะเป็นปากหม้อจากสารคามครับ จะเป็น โอ้ใส่ทีละ หนึ่งครั้งได้สี่ก้อนเนาะ ครับ
เดินซอยแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วขออนุญาต เดินซอยที่สองกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับปากหม้อครับ นะครับ ขายชุดละ40 บาทเนาะ ชุดละ40 บาทครับปากหม้อพอดีคำครับพอดีคำ นะครับก็มี สองสีครับ อ๋อน้ำผึ้งขมสมุนไพร จากเกสรดอกสาบเสืออ๋อขวดใหญ่ น้ำผึ้งขมครับน้ำผึ้งป่าแท้เนาะ จากดอกสาบเสือเอ๊ะดอกไอ ใบมันจะเป็นขนๆนิดๆใช่ไหมดอก
ครับ
สาบเสือ
ใบเอามาสับรักษายาบะไม่บาดมือเราอ่ะมันหยุดใช่ครับ
เวลามีบาดแผลเนาะ โอ้ครับเดี๋ยว
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะกรูดครับน้ำผึ้งผสมมะกรูด
เดี๋ยวเทียม น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมะกรูดเกลือ น้ำ
อืม กลมกล่อมเลย
ใช้น้ำมะกรูดเลยครับไม่มีอะไรผสม ช่วยให้การไอลดลง ชุ่มคอสดชื่น
แล้วก็ อืม อร่อยอร่อยสดชื่นเลย อืมอร่อยอร่อย
มาเติมไหมฮะเติมไหมฮะ
ฮะโอ้อีกนิดนึงก็ได้ฮะ นะครับ โอ้มีได้เบิ้ลครับได้เบิ้ล อืม อร่อยมากครับ นะครับน้ำผึ้งมะนาวโซดา มะกรูดโซดา50 บาท อืม รสดีดีมากเลยครับนี่สดชื่น
ครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนเดินมา
ได้ครับ
เครื่องดื่มแล้วฮะ เด็กครับหันมาทางนี้ก็จะเป็นข้าวโพดคั่ว3 ห่อ 100ครับ ก็มีหลายรสหลายแบบครับข้าวโพดคั่ว รังนก น้ำส้มคั้น รสแท้ครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบนี่จากเกาะกันหนีครับ
นี่ก็ปลาแก้ว นะครับ ก็มันหยี
ถ้าจะชิมก็ชิมได้นะครับ
ครับครับน้ำกุ้งครับน้ำพริกกุ้ง
ลองไหม
ทะเลอันดามันนะคะ
เราทำเองนะครับสดใหม่
น้ำพริกกุ้งเสียบ ไหมครับ
ลองดูเลยครับ
อันนี้ครับ ชิมอีกแล้วครับ
ครับผม
<laughs>
มาจากเกาะกันหนีครับผม
โอ้มาจาก
จังหวัดพังงาครับ
เกาะอันนี้ในรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ มาจากทะเลครับผม
ทาง ทะเล พังงาครับอาหารแห้ง เป็นน้ำพริกเนาะ
ใช่ครับ อันนี้กุ้งผสมเม็ดมะม่วงครับ
กุ้งเสียบผัดเผ็ดมะม่วงอันนี้หมึกสามรส
อันนี้หมึกสามรสอันนี้ปลาแก้วอันนู้นจะเป็นปลาชิงช้างนะ เราทำสดใหม่ที่นี่เลยครับ
ครับอ๋อทำวันต่อวันเลย
วันต่อวันเลยเนี่ยครับทำอย่างนี้เลย
มีคนเดียวเอาครัวมาด้วยครับเอาครัวมาด้วย
ชิมได้นะครับชิมได้ชิมได้
ครับ ชิมได้ก็อร่อยครับอร่อยชิมได้ครับ
เราให้ชิมฟรีนะครับ
ชิม แล้วขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
อร่อยครับอร่อยครับ แนะนำกับพี่น้องกัน ไป น้ำพริก กุ้งอร่อยมากครับ
ฝากจากสุราษฎร์พี่สินค้ารับประกันความสดถ่ายรูปใกล้ๆพี่
สุราษฎร์อันนี้ ครับ
ไม่มีสารฟอร์มาลีนนะปูเป็นไม่ฟิตสินค้ารับประกันเลยให้เปิดร้านดูก่อนได้มาประจำค่ะพี่
อ๋อ ครับครับ
ส่วนมากจะมาจากคาราวานใต้
อันนี้จะเป็น กุ้งแล้วก็เนื้อมันเนาะ
ไม่ค่ะปูค่ะพี่
โอ้ยพูดผิด
ปูแก่พร้อมทานค่ะพี่
<laughs> ปู แกะเนื้อเรียบร้อยแล้ว
จ้าสินค้าเรารับประกันความสดไม่มีสารฟอร์มาลีนไม่เหม็นไม่เน่านะ
อ๋อไม่ได้ใช่อะไรเลย
จ้าเปิดทานดูก่อนได้
ครับครับโอ้สวยสวยครับกุ้งเนื้อปู
ค่ะ หอยใหญ่สุราษฎร์ จ้าเนื้อปูล้วนๆกันเชียงค่ะกันเชียงค่ะ
เนื้อปูสวยมากครับ
สุราษฎร์ค่ะพี่เปิดทานดูก่อนได้นะคะ
ครับ หอยสุราษฎร์ครับหอยสุราษฎร์
หอยสุราษฎร์อันนั้นทะเลดองกุ้งดองปูดองม่อนดอง150 บาทได้ที่เลยค่ะ
ครับ โอ้ของ
ทะเลสุราษฎร์พี่เปิดทานดูก่อนได้นะคะ
ทะเลสุราษฎร์ครับ
สินค้าเรารับประกันความสดเนื้อหวานแน่นค่ะพี่
หาบ้างครับของ ปุ๋ยซีฟู้ดครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
จ้ารับประกันเลยค่ะพี่เปิดทานดูก่อนได้ไม่สดไม่หวานไม่ต้องเอาไป
ครับ ทะเลดอง
จ้าทะเลดอง
ครับคุณได้มากครับ
ทะเลดองไม่ใส่สีนะกุ้งดองปูดองม่อนดองพี่
ครับ ครับครับ
ค่ะ
พี่ present เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้150 บาท250 กรัมอันนี้ครึ่งโล300อันนี้1
ครับ
โล 48ของเราทำเองนะ
ครับครับ
ไม่มีสารฟอร์มาลีนไม่มีเหม็นไม่ สะอาดค่ะพี่เปิดทานดูก่อน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
สินค้าเรารับประกันความสดเด็กเล็ก1 ปีขึ้นไปทานได้นะจ๊ะ
คุณได้มาก ของทะเลสดๆครับเนื้อปูแน่นๆครับ
ทะเลสุราษฎร์เปิดทานดูก่อนจ้า
หอยสดๆครับ เอาวันมาครับงานเทสแฟร์นครพนมครับ
เปิดทานดูก่อนได้นะคะไม่มีสารฟอร์มาลีนค่ะพี่ปูเป็นไม่ฟิตนะจ๊ะ
แล้ว ครับ ร้านอยู่ทางเข้าเลยครับ
150จ้า
โอ้ในป่าครับป
150ลูกมาเปิดทานดูก่อนได้
ลาทะเล
มาเปิดชิมดูก่อนไม่สดไม่ต้องเอาไปลูก
เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย ฮะ ปลากุเลา ครับโอ้
ทะเลใต้เนื้อหวานหวาน
ครับปลากุเลาปลากุเลา
เคมีครับผม
ขีดละ35
150 บาทเปิดทานก่อนได้นะคะ
แล้วเขาก็มีปลาสลิดครับปลาสลิดอันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากอันนี้สมุทรสาคร
สมุทรสาครครับ ครับ มีแต่มาจากทะเลทั้งนั้นเลยครับ สลิดแดดเดียว
กับยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดนครพนมนะคะ
ครับโอ้แต่มีกองอาหารทะเลก็หลายอยู่ครับ กับงานนครพนมเทรดแฟร์ครับ วันนี้มื้อแรกครับตอนเย็นคนยังไม่ค่อยเยอะครับ ครับ โซนเส้นนี้จะเป็นอาหารทะเลครับ
แน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะรสชาติหอมอร่อยนะคะ ชอบตรงที่อบกันใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ มานครพนมจะต้องทานกะละแมห่อใบตองค่ะนะคะ เป็นของเอกลักษณ์ของอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนั่นเองนอกเหนือจากกะละแมห่อใบตองนะคะที่มีรสชาติเหนียวหนึบหวานอร่อยนะคะ ก็ยังมีข้าวแต่งต่างๆ
สวัสดีครับวันนี้ลูกศิษย์เสมาเลาะงานในนครพนมเทรดแฟร์ครับ มื้อแรกครับเทศกาล สินค้าและอาหารราคาถูกของจังหวัดนครพนมครับวันนี้ ร้านนี้มันก็ขายปลาส้ม ครับร้านปลาส้มจากศรีสงครามนะครับ
จ้าปลาส้ม
ศรีสงครามครับ ของแท้ของ เจ้าประจำของนครพนมครับ เป็นปลาส้มครับ
ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่
อันนี้ส้มปลาตอง นี่เดี๋ยวจะยกให้ดู
ๆไหนครับอ๋อนี่ครับ ก็ปลาส้มตัวอันนี้ปลาเนี่ยครับ
ต้มปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนครับ จากอำเภอศรีสงครามครับ
จ้า
ครับ ตัวใหญ่มากครับปลาส้มครับ มาอุดหนุนได้นะครับพี่น้องมื้อนี้มื้อแรกครับ ครับ
ปลาส้มสงครามนะจ๊ะไม่ดูก่อน
ครับ จากศรีสงครามครับ มาทางนี้ก็เป็นข้าวแผ่นครับ
พี่ชิมก่อน
ครับ
เดี๋ยวชิมไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวชิมก่อนครับ
แรกชิม
อืม อร่อยครับ อร่อยเลย ขายถุงเท่าไหร่ครับ
35 บาท3ถุงร้อยครับ
3ถุงร้อยครับถุงละ35
จากน้ำเป็นจากจังหวัดบึงกาฬ
โอเคครับแต่ แม่ค้าขายขนมครับ เบเกอรี่ครับ ฮะ อ๋อเห็นชื่อน้องปุ๋ยเหรอ อ๋อครับวันนี้นี่ก็ร้านก็อยู่ที่นครพนมครับ ครับครับ แล้วอันนี้ก็เป็นกล้วย ข้าวเติ๋นทรงพระเจริญ นะ โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละ60 บาทสองชุด100ครับ มะม่วงงามๆครับบกสวยๆครับข้าวเหนียวมะม่วง เจรัตหัวอิฐครับ